สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอล บ่าวสองลูกขอนำผลการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก เอสโคลาไทยแลนด์ลีกวอลเลย์บอล วันพุธที่ 29 พฤศจิกายน 2566 วันนี้มีการแข่งขัน 3 คู่ครับ คู่แรก ทีมชาย พิษณุโลก VC พบไดมอนด์ฟู้ดครับ ผลการแข่งขันพิษณุโลกชนะ 3-0 เซต คะแนนครับ 25-19 25-22 25-21 3-0 เซต คู่ที่ 2 ทีมหญิง ยูเรกาศรีสะเกษ VC พบไดมอนด์ฟู้ด คู่นี้ยูเรกาพ่ายไป 0-3 เซต ด้วยคะแนน 25-27 เซตแรกอยู่ เซตที่ 2 10-25 อันนี้ขาด เซตที่ 3 18-25 อันนี้ก็ขาด เนื่องจากว่าไดมอนด์ฟู้ดเนี่ยเปลี่ยนชุดผู้เล่นบ้าง สลับกันลงเล่นเอาชุดใหญ่ลงเล่นทำให้ยูเรกาเซตที่ 2 กับเซตที่ 3 แต้มขาดลอย สรุปทีมหญิงยูเรกาศรีสะเกษพ่ายไดมอนด์ฟู้ด 0-3 เซต คู่ที่ 3 ไทยลีกเป็นทีมหญิง พบกันระหว่างแก่นนคร VC พบสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค คู่นี้แก่นนครพ่ายไป 0-3 เซต สุพรีมก็ใช้ผู้เล่นชุดใหญ่ สลับกับผู้เล่นวัยรุ่น ลงทำการแข่งขัน ก็เรียกว่าสนุกอยู่ฝ่ายเดียวก็ว่าได้ แก่นนครพ่ายไป 0-3 ด้วยคะแนน 12-25 17-25 และ 12-25 ถือว่าแต้มขาดนะครับ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนสลับกันลงเล่นสุพรีมก็สามารถนำชัยชนะได้ใสสะอาดไม่เสียเซต ชัยชนะครั้งวันนี้ 29 พฤศจิกายนทำให้ทีมสุพรีมชลบุรี ทิพยชลบุรีอีเทค ขึ้นไปรั้งตำแหน่งที่ 2 ของลีก ชั่วคราวก่อน หรืออาจจะต้องยาวไปถึง สัปดาห์ที่ 4 สัปดาห์ที่ 5 ก็ติดตามชมติดตามเชียร์ ทีม หนุ่มไทยสาวไทยในไทยวอลเลย์บอลลีกด้วย นะครับ อย่าลืมครับติดตามบ่าวสองลูกไว้ จะนำผลการแข่งขันลีกไทยแลนด์ลีก หรือลีกญี่ปุ่นลีกเกาหลีใต้ที่สาวไทยไปแข่ง มานำเล่าสู่ฟัง ติดตามผล รายงานผล แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ